ลูกจ้างนอนหลับในขณะปฏิบัติงานแล้วมีการดื่มแล้วเมาอาละวาดในโรงงานด้วยนะ แม้ลูกจ้างจะรับสารภาพนะว่าเขาได้ทำแบบเนี้ยทำผิดสองครั้งเลยนะ แล้วนายจ้างก็แค่มีการบันทึกแสดงเป็นหลักฐานเฉยๆว่าได้ตักเตือนด้วยวาจาจากผู้บังคับบัญชาเท่านั้น แต่ไม่ได้มีข้อความระบุนะคะว่าห้ามลูกจ้างทำผิดซ้ำ และถ้าทำผิดซ้ำจะต้องถูกลงโทษยังไง ไม่ถือว่าเป็นหนังสือเตือนที่มีผลตามกฎหมายนะคะ นายจ้างและ hr ต้องระวังเลยนะ การที่เราบอกแค่ว่าเขาทำผิดอะไร หรือว่าเป็นการบันทึกเพื่อแสดงเป็นหลักฐานเฉยๆว่ามีการตักเตือนด้วยวาจาแล้วนะ แต่เราไม่ระบุไงคะว่าคุณห้ามทำผิดซ้ำนะ และถ้าทำผิดซ้ำจะลงโทษยังไงต่อไป นี่คือส่วนสำคัญที่เราจะต้องระบุในหนังสือเตือนนะคะ ถ้าเราไม่ระบุนะ ก็ไม่มีผลตามกฎหมาย และเราจะนำมาเป็นเหตุในการเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายค่าชดเชยตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า ไม่ได้